นี่ พี่พูดจริงปะเนี่ย
อืม ถ้าพี่แค่อยากหาคนมาแก้เหงาอ่ะ พี่หาใครก็ได้ปะ แต่พี่กลับมาหาเธอ เพราะแค่หมั่นไส้แฟนเธอล้วน
ได้ยินอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ
ๆก็ยังชั่วอะไร
เอ้าคืออย่างน้อยไงผมก็มีค่าในสายตาพี่บ้าง อย่างน้อยเลยอ่ะผมก็เป็นรางวัลที่พี่ต้องไปแย่งชิงกับใครสักคนถูกไหม ผมว่ามันก็ดีกว่า เป็นแค่คนคอยคั่นเวลาปะ
ตรรกะอะไรของแกวะ
พี่เหมยผมถามได้หน่อยดิ
ถามอะไร
ถ้าแฟนพี่มันทำให้พี่เฮิร์ตขนาดเนี้ย พี่ไม่คิดจะมองหาใครสักคนหรอ
คิดดิ ก็มองมองอยู่นี่แหละมั้ง